สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Bear Bakery นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ ซึ่งวันนี้มีอีเวนต์ใหม่นะคะ เป็นอีเวนต์ของร้าน Bear Land เย้ เป็นคล้ายๆกับสวนสนุกและยูนิคอร์นเลยนะคะ ซึ่งมันน่ารักมากๆ เมื่อ เมื่ออีเวนต์ที่แล้วใช่ไหม เป็น cherry blossom ที่สีชมพูกับดอกซากุระใช่ไหม ยังสวยมากๆเลยอ่ะ อันนี้ก็คือน่ารักขั้นสุดน้องมาในธีมเหมือนงานวัดอ่ะ งานวัดที่มีแบบ เออ ม้าหมุนยูนิคอร์นอะไรอย่างเงี้ย งั้นไปไปเล่นกันเลยดีกว่า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลย นี่คือร้านธีมยูนิคอร์นของเรา เอ้ย Bear Land สิ นี่ฮะ ต้องทำความสะอาดร้านให้ดู แล้วดูลูกค้าแต่ละคนดิ เออ หัวหมีฟูๆเลยแล้วก็แบบคุณยีราฟที่ใส่ชุดยูนิคอร์นแล้วเป็นกับเหมือนธีม เขาเรียกว่าอะไรอะ ธีมละครสัตว์อะเหรอ เออ เนี่ยน่ารักมากมากดูดิทุกคน เออ ละครสัตว์เหมือนละครสัตว์เลยอะ แต่ว่าไม่ คล้ายๆกับไอเนี้ย อะไรนะ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ อันนี้นะคะ ออเดอร์ตามสั่งมาอีกแล้ว เนี่ย เดี๋ยวไปหมุนรูเล็ตรายวัน จ้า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 ได้เพชรฮะ โอเค แล้วนี่นะคะก็คือเป็นอีเวนต์ใหม่เลยใช่ไหม นี่เมื่ออีเวนต์ที่แล้วก็คือ Cherry Blossom นะ พามเก็บไม่หมดอีกนะฮะ แล้วต่อมาก็นี่เลย อีเวนต์ยูนิคอร์นเห็นไหม อีเวนต์ Bear Land ก็จะมีอันนี้แล้วต่อไปอ่ะ อีกกี่วันนะ อีกประมาณสามวันน่ะ เราก็จะไปอีกอีเวนต์หนึ่งนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่จะเปลี่ยนอีเวนต์จาก Cherry Blossom เป็น Bear Land เนี่ย ใช้เวลาประมาณ สิบสาม ชั่วโมงนะ หลังจากที่ Cherry Blossom จบ เนาะ ก็จะเล่นอีเวนต์กันรัวๆเลยจ้า แล้วก็เมื่อกี้ เมื่อกี้มีสั่งอะไรบ้างนะ อ๋อ อันนี้ใส่ลุงด้วย โอเค นี่ฮะ ตอนนี้เราก็เล่นไปได้ถึง เมนูแค่นี้เองอะ เมนูขนาดนี้แหละ ไม่กี่เมนูเองนะ ที่เราเล่นไปก่อนแล้ว ซึ่งมันน่ารักมากทุกคน วันนี้ก็คือกะจะเก็บให้หมดนะ เราไม่รู้ว่ามันจะวนอีเวนต์แบบวนมาหรือเปล่า ก็น่าจะวนแหละเนาะ แบบ เออ เออ วนเก็บให้หมดอะไรประมาณนี้ เห็นไหม พอวนฟักทองจบก็วนอันนี้ แล้ววนอันนี้ อย่างเงี้ย เราก็เก็บให้หมด เฮ้ย แต่นี้มันน่ารักมาก เหมือนธีมสวนไอ้นี่แหละ เรียกว่าอะไรนะ สวนสนุก ไม่พอ ไม่พอ พื้นที่เก็บไม่พอ เดี๋ยวไปขายอันนี้ก่อน เอาวางไว้หน้าร้าน นี่นางเหมือนธีมสวนสนุกจริงๆ ใช่นางคือสวนสนุกนั่นแหละ Bear Land นี่ได้แล้วฮะ นี่เห็นไหมทุกคนแบบ มามันคล้ายๆกับสวนสนุกหรือละครสัตว์อะทุกคน นี่ไม่ไหวแล้ว จะต้อง ทำให้ได้ยอด เพราะว่าเหลืออีกเวลาอีกสามวันนะคะ เราเพิ่งจะถึงแค่ เจ็ดเองนะ อี พี Cherry Blossom นั้นก็สวยมากๆเลย น่ารักมากๆเลยแต่ว่า เหมือนกับขี้เกียจเล่นไปหน่อย เฮ้ ไม่มีเวลาเล่นมากพอ ก็เลย อันนี้ เฮ้ย เมื่อยมืออีกแล้ว อันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง แล้วก็ขนมปัง ซึ่งอันนี้ได้แล้ว ลุยเลยฮะ ลุยเลยฮะ อ๋อ ลืมเลย ลืมอัปเกรด อันนี้อัปเกรดคุณหมี อ่ะ ช่างปั้นมือหนึ่ง แล้วก็อะไรนกเรียกลูกค้า ไม่ จะอัพช่างปั้นก่อนฮะ โอเค อัพเรียบร้อยแล้ว เอาเหลืออีกหนึ่ง แต่มันอะไร โอเคมา ลุย ต่อไปนะฮะ จะเป็นเมนูใหม่ คือแบบ แทบจะไม่ได้ เล่นวางขนมไว้หน้าร้านเลยอะ เพราะว่าตั้งใจจะทำ ไอ้นี่เมนูอย่างเดียว เมนูใหม่ เมนูใหม่ เมนูใหม่เรื่อยๆ เพื่อที่จะ เก็บเมนูนะฮะ นี่ไง bear land เอ๊ะ ตรงนี้มัน อ๋อ ตรงนี้มันจะไม่มี มันจะไม่ปรากฏชื่อ นี่ Cherry Blossom ยังเก็บไม่หมดฮะ bear land แล้วก็ถ้าเกิดตรงเนี่ย ตรงฝั่งที่เป็นแบบนี้นะฮะ มันจะอยู่ตรง น้ำ อยู่ตรงตู้นี้นะ แล้วเหมือนกับเราต้องดูโฆษณานะ เพื่อที่จะให้มันเอามาขายเราถึงจะได้เมนูใหม่เมนูนั้นมา สำหรับคลิป Bear Bakery นี้นะคะ เราก็ แค่มา เอ่อ พาทุกคนมาทัวร์ชมอีเวนต์ใหม่ๆเนาะที่ ในนี้เขาจัดกันนะว่าจะมีอีเวนต์อะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ในอำเภอหรือเปล่านะ นั่นแหละนะคะ ก็พาแค่แค่พาทุกคนมาทัวร์ชมเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ ถ้าใครชอบนะก็ อย่าลืมไปเล่นนะ ต้องบอกว่าต้องเล่นจริงๆ ทุกคนต้องเล่น เพราะว่าอีเวนต์แน่นมากๆ มากันทุกวันไม่สนเทศกาลเลยจ้ะ อีเวนต์ละห้าวันนั่นเองนะ ที่เราจะ สามารถเก็บ เก็บเมนู เก็บของตกแต่งอะไรต่างๆได้เนาะ ไปหาเล่นกัน Bear Bakery สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ